คราวนี้เรามาดูครับเรามาดูเบื้องต้นเลยพี่ไม้สงสัยอะไรหรือท่านไหนสงสัยอะไรถามได้เลยนะครับเชิญพี่เก๋ครับ
ครับขอขออนุญาตก่อนนะครับ เหมือนอาจารย์ตื่นทำนะครับ
ครับ
ครับ
เชิญครับ
ผมแก๊งเดียวกันนะครับอันนี้
อาปลุกผมหน่อยฮะ
ไอ้เรื่องแบบแบบเนี้ยมัน มันใช่ไหม ว่ามันเป็น ศาสตร์หรือเป็นความเชื่อหรือเป็นงมงายหรือว่าเป็นไสยศาสตร์หรืออะไรยังไงครับ
ครับ
ผมเนี่ย ก็ชอบฟังอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ
ครับผมย้อนกลับไปครับ ที่ว่าที่เขาทำแบบนี้มันคือความเชื่อหรือคือชีวิตจริงของเขาครับ ที่เขาออกมาแบบนี้ได้
ก็น่าจะมีหลักหลักการนะ
อ่าฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าหลักการให้ฟังครับว่าหลักการในการที่เขาจะทำ